สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แอดมินเบลซิ่งนะคะ ก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่กับน้องแตงหวานเช่นเคยนะคะ ยามบ่ายแบบนี้เราต้องไปหากาแฟทานกันใช่ไหมคะน้องแตงหวานค่ะ
ใช่ค่ะกำลังง่วงแล้วค่ะตอนนี้ค่ะพี่เบล
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราก็เป็นผู้สาวขาซิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นผู้สาวขาซิ่ง
ตอนนี้เรามากับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องแตงหวานการขับเป็นยังไงบ้างยากไหม
ก็ขับง่ายนะคะพี่เบลไม่ยากเลยค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ยง่ายมากแล้วก็การเหยียบคลัตช์หรือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปคาเฟ่ร้านไหน เดี๋ยวให้ผู้สาวขาซิ่งขับรถกันไปต่อไปเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะน้องแตงหวานเราอยู่ที่
amazon ณอโยธยาค่ะ
แล้วเรามาเฉลยกันว่าวันนี้เรามาพร้อมกับรถคู่ใจสายซิ่งคือรุ่นนี้เลย
4 ประตู 1.9S ค่ะ
ใช่ค่ะคันนี้แต่งซิ่งยังไงคะน้องแตงหวานคะ
โอ้โห ง่ายๆเลยตั้งแต่เห็นมาแต่ไกลเลยก็ต้องเป็นฝากระโปรงหน้าค่ะพี่เบล
ใช่ค่ะ ก็เป็นฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอน
คาร์บอนขนาดขอบ 18 ค่ะเป็น Maxwell N5 นะคะ
ค่ะ สำหรับยางนะคะขนาดก็อยู่ที่ 245/45 นะคะ
ถือว่าจัดมาแบบครบออกจากโชว์รูมแบบซิ่งๆได้เลย
เริ่มคอแห้งแล้วอากาศร้อนมากนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะและแฟนเพจของเรานะคะไปชมความสวยงามของ amazon
ณ
ณ อโยธยานะคะ
อโยธยาค่ะ
เดี๋ยวเราจะพา แฟนเพจทุกท่านนะคะเข้าไปชมภายในร้านแล้วก็ไปรับเครื่องดื่มกันนะคะไปกันเลย
ไปค่ะ
สังเกตว่าที่ประตูก็จะเป็นไร้การสัมผัสนะคะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ
ใช่ค่ะ ที่มาใช้บริการนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องแตงหวานได้รับเครื่องดื่มแล้ว
ค่ะชื่นใจแล้วค่ะ
ชื่นใจ เรียกได้ว่าคลายร้อนมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่มาเที่ยวอยุธยานะคะก็แวะมาเช็คอินกันได้นะคะ amazon ที่นี่ไม่เหมือน amazon ที่อื่นแน่นอนนะคะเพราะ
ใช่ค่ะ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะถ่ายรูปที่นี่ต้องรู้ทันทีอ๋อ amazon ณอโยธยาแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่จังหวัดอยุธยาเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราบอกพิกัดกันนิดนึงเผื่อว่าใครหลายๆท่านอยากเข้ามาถ่ายรูปเช็คอินนะคะอยู่ตรงไหนคะน้องแตงหวานคะ
ค่ะอยู่ที่ปตทนะคะฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนอยวนะคะ
ค่ะท่านใดนะคะที่สนใจก็แวะเข้ามาได้นะคะหรือแวะไปดื่มน้ำดื่มกาแฟที่อีซูซุ ซ.แสงมงคลสาขาสายเอเชียของเราได้นะคะแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ